สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาที่บ้านนางสุชาตา วันนี้เป็นวันที่ 27 นะคะ อาจารย์ดร.ยโสธราพาทุกคนมาชมบ้านนางสุชาตาอีกครั้งนะคะ อันนี้ขับรถมอเตอร์ไซค์มาก็ถึงค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นบ้านสุชาตานะคะ เป็นบ้านนางสุชาตานะคะ ถือว่าเป็น ที่อยู่ของนางสุชาตานะคะ ตรงนี้ เอ๊ะก็ไม่ไกลนะคะ บ้านนางสุชาตานี้ไม่ไกลเลยนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาชมดูตรงนี้ก่อนนะคะ เป็นสถูปข้างๆแม่นางสุชาตา เป็นข้างๆแม่นางสุชาตานะคะ นี่ เห็นไหม ค่ะ นี่ค่ะ เราก็อาจจะเป็นเรือนเป็น ที่พักหรือเป็นศาลาหรือเป็นอะไรก็ได้นะคะ ในยุคนั้นสมัยนั้นนะคะ แต่ตัวโครงสร้างนะคะที่ถูกสร้างครอบไว้เป็นสถูปนี้นะคะ เป็นบ้านนางสุชาตานะคะ บ้านนางสุชาตานี้ถือว่าท่านเป็นบุคคลที่ร่ำรวยมากนะคะ ในยุคหนึ่งนะคะ ในสมัยพุทธกาลนะคะ แล้วก็ท่านได้ทำการบนบานนะคะ กับ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่มีความเชื่อว่ามีความเชื่อในของพราหมณ์ฮินดูแต่ก่อนนะว่าต้นไม้นี้เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะ ท่านก็เลยได้อธิษฐานว่าขอให้ได้สามีที่ร่ำรวยแล้วก็ให้ได้บุตรเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ จากนั้นมาท่านก็สำเร็จความปรารถนานะคะ แล้วก็ในช่วงหนึ่งท่านก็ได้ มาทำการแก้บนนะคะ ที่วัดนาง สุชาตา ปัจจุบันที่ชื่อว่านางสุชาตา แต่ที่นี่เป็น เรียกว่าเป็นอะไรนะ เป็นบ้านของท่านนะคะ ที่นี่นะคะ ก็จะมีชาว เนปาลภูฏานนะคะ สิกขิมเนี่ยมาเที่ยวเยอะมากนะคะ มาลำลึกมาอธิษฐานจิต แล้วก็มีกลุ่มจากประเทศพม่าด้วยนั่นเองนะคะ ก็จะเดินมาท่องเที่ยวนะคะ เพื่อแสวงบุญเพื่อสัมผัส นะคะ กับบ้านนางสุชาตานั่นเองนะคะ อ๋อ พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเดินดูโดยรอบของนางบ้านนางสุชาดานะคะ นี่ก็จะเป็นรอบสถูปโดยรอบนะคะ นางสุชาดา ห้ามไม่ให้ขึ้นนะคะ สถูปเนี่ยคือขึ้นไปนั่งถ่ายรูปไม่ได้นะคะ นั่งสมาธิไม่ได้นะคะ เขาจะทำพื้นให้เราได้เดินรอบๆนะคะ ตรงนี้ นาจาริติชิมปลีจมาติโรสุวรรณมามา โภชนะมามาวัตถุวัฏามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสเพชนะพหุชนะภวัตุเต นาจาริติชิมปลีจมหาเทโร สุวรรณมามาโภชนะมามา วัตถุวัฏามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสเพชนะพหุชนะภวันตุเม นาจาริติชิมปลีจะ มหาเทโรสุวรรณา มามาโภชนะมามาวัตถุวัฏามามา พลาพลังมามาโภคะมามามาละมามาสเพชนะพหุชนะภวันตุเม นาจาริติชิมหาลิจา มหาเทโรสุวรรณมามา โภชนะมามาวัตถุวัฏามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามาสเพชนะพหุชนะภวันตุเมนาจาริติชิมพลิจา มหาเทโรสุวรรณมามา โภชนะมามาวัตถุวัฏามามา พลาพลังมามาโภคะมามามาสเพชนะพหุชนะภวันตุเมน่าจะสร้างให้เป็นสถูปลักษณะเหมือนสถูปนะคะของพระองค์นะคะ เป็นลักษณะ แบบ ศิลปะของพระองค์นั่นเองนะคะ อ๋อ บ้านนางสุชาดาอยู่ตรงนี้นั่นหรือ วันนี้มาบ้านนางสุชาดาอีกรอบหนึ่งนะคะท่านผู้ชม